เข้าประตูหลังครับ โอ้ คักขนาดได้เพิ่นสร้างเนาะ เข้าประตูหลังปราสาทเปือยน้อย ประตูทางหลังเด้อครับพี่น้องนี่ ม่วนปีใหม่มาม่วนคักม่วนแน่อีแม่ข่อย ประตูด้านหลัง มันม่วนแท้เนาะอีพ่อข่อยเอ้ย รอครับ โอ้ย มันมาม่วนคักแท้เนาะ <laughs> มันมื้อที่ 3 แล้วเด้นี่ เข้าประตูด้านหลังของปราสาทเปือยน้อย ทางหลังในบาดนี้เข้าประตูทางหลังปราสาทเปือยน้อยครับ งั้นเข้าข้างหน้า บัดนี้สิเข้าข้างหลัง ชมข้างหลังปราสาทเปือยน้อย คนก็กำลังหลั่งบึมๆ มา อันนี้หินที่เพิ่นสร้างเป็นอุปกรณ์ครับผม นี่หินเพิ่นได้เก็บไว้ สร้างทันได้แล้ว เก็บมาไว้นี่ ปราสาทเปือยน้อย หินก็หลายอยู่นี่ อุปกรณ์การก่อสร้างหินล้วนๆ ครับ พุ้นล่ะครับ หนึ่งกอง สองกอง สามกอง สี่กอง ห้ากอง หกกองครับ หกกองพุ้นเด้อ อุปกรณ์ครับ มีแต่หินล้วนๆ ครับ สร้างปราสาท บ่มีอย่างอื่นปนครับ บ่มีอย่างอื่นปนครับพี่น้อง หินล้วนๆ เลย แกะสลัก บ่แม่นแกะสลัก มันสกัดบาดใด เอิ้นว่าสกัดออกมาเลย เป็นก้อนเป็นแท่งเลยครับ เพื่อที่สิสร้างปราสาท ได้สร้าง เพื่อที่จะสร้าง ครับผม เข้าไปเบิ่งข้างหลังกันเฮาพี่น้อง นี่ครับ อ๋อ เข้าไปเบิ่งข้างในกันครับ นี่ เข้าจากด้านหลังเด้อครับพี่น้อง บัดนี้ เดินจากด้านหลัง เดินจากด้านหลังปราสาท เข้าข้างหลังปราสาทเปือยน้อย ครับผม นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง หลังครับ ซุ้มหลังประตู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก พุ้นน่ะ ซุ้มประตูหลังเด้อนี่ เข้าหลังบาดนี้ ลักษณะเดียวกันบ่ ซุ้มประตูหลังปราสาทเปือยน้อย หลังที่สามครับ ไล่จากหลังสามเด้อนี่ ซุ้มประตูด้านหลัง <coughs> โอ้ ฮอยสกัดแม่พี่น้อง เบิ่งดู ฮอยซิว ฮอยซิวสมัยโบราณ ลายไทยเลย แน่นอนเลยครับพี่น้อง ซิว แน่นอนเนาะ นี่ ซ้ายขวาครับพี่ ห้องครับ ห้องเก็บของบ่ ห้องพานทุ่ม ห้องพักเพิ่นครับ โอ้ย หินแต่ละก้อนนะ สุดยอดเลย โอ้ ละฮอยแกะสลัก ฮอยสลัก ฮอยสลักมานี่ ตัวแรกครับพี่น้อง ประตู หลังที่สาม ขวมไปเลยครับ นี่เอิ้นหยัง โคปุระประตูซุ้มครับ เอิ้นโคปุระนี่ประตูซุ้ม ที่สามครับนี่มึง แกะสลัก โอ้ แสงครับ รูปพญายักษ์เลยครับพี่น้อง โอ้ มันคาบหยังล่ะ โอ้ แล้วครับ แสงแฮง หลังที่สองครับ หลังกลางครับ มานี่หลังกลางพี่น้อง หลังกลางเบิ่งหุ่นฮอยแกะ โอ้ แล้วครับ งามเด้อ พระนารายณ์บ่ มีพญานาคครับ พุ้น ยังสมบูรณ์อยู่เด้ เป็นหินครับ เห็นอยู่เนาะ ต่อกันครับนี่สองหลังนี่ หลังที่สามกับหลังที่สองอันนี้หลังกลางครับนี่อันนี้หลังกลางอันหลังผมอยู่นี่คือหลังแรกเว้ยหลังที่สามผมเข้าทางหลังครับบัดนี้ ซุ้มประตู เก่งเนาะเพิ่น ข้ามไปหากันได้ครับพี่น้องนี่ ข้ามไปได้เลยนี่ ข้ามไปได้ จะเอาหยังอ้อมข้างลงไปบัด หนึ่ง สอง สามสี่ ห้า ครับผมความสูง ซุ้มประตูครับพี่น้อง สวยงามเลยครับพี่น้อง ปราสาทเปือยน้อยหรือปราสาทกู่ทองหลังที่ สามนะครับนี่ผมไล่หลังที่สามมาก่อน โอ้ย แน่นอนขนาด ผม ข้างนี้ก็สิเป็น ประตูแก้วครับเอ้ยกำแพงแก้วอ้อมปราสาทไว้ครับ เป็นกำแพงแก้ว ไปหลังที่สองครับพี่น้อง หลังที่สองก่อน เป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันล้อมรอบ ทั่วอาณาเขต ครับผม นี่หลังที่สองหลังกลางครับ นี่หลังกลาง นี่หลังกลางเด้อ เจ๋งเนาะ หนึ่ง ที่เป็นสันขึ้นมาเลยครับเป็นฐานขึ้นมา ฐานขึ้นมาเลยครับ แน่นอน ครับผมในหลังที่สอง หลังที่สองแสงแดดย้อนแสงหน่อยจังหน่อย เดินทางพุ่นกัน หลังที่สองครับ นี่ประตูขึ้นทางขึ้น หนึ่งสองสามสี่ขั้นหนึ่งสองสาม หาขั้นบันไดครับ นารายณ์บรรทมศิลป์สวยงามเลยทีเดียวเชียว ครับพี่น้อง ครับผม ประตูซุ้มที่สอง นี่ซุ้มที่สองประตูที่สอง ครับผมที่ลืมถ่ายที่แรกนี่ลืม คือ นี่ครับ บรรณาลัยครับ ปราสาทบรรณาลัย บรรณาลัยนี่คือห้องสมุดพะนะ นี่บรรณาลัยครับพี่น้อง ห้องนี้เก็บห้องสมุด เก็บพระคัมภีร์ครับ แล้วบรรณาลัยครับพี่น้อง แกะสลักสวยงามเลยครับ ขึ้นไปเบิ่งกันเฮาปะ บรรณาลัย ห้าชั้นครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าชั้นครับ บรรณาลัย เก็บสมุด เก็บคัมภีร์ครับพี่น้องนี่ เก็บสมุด เก็บพระคัมภีร์ ข้างในครับ กว้างขวางครับ กว้างขวางครับพี่น้องครับ โอ้ มีเสียงเพลงเนี่ย เพิ่นท่านม่วนปีใหม่อยู่ <laughs> ม่วนๆ ไป ม่วนก็ม่วนไปพี่น้องเอ้ย นะครับ กำแพงแก้ว บรรณาลัยเด้อครับนี่ นี่ครับ บรรณาลัย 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 ครับผม ห้องสมุดนั่นเอง ครับผม ลงหม่องเก่าครับ ลงทางเก่า ปราสาทเปือยน้อย ลงทางเก่า ตัวแรก กลับมาเบิ่งนี่บ้าน โอ้ จอดเลยครับ ปราสาทเปือยน้อย นี่หลังแรกเลยครับ นี่หลังหนึ่ง หลังที่แรกนี่ เดี๋ยวแข่งขึ้นไปครับพี่น้อง มาเบิ่งอันนี้ก่อนมา นี่พระศิวะครับ หาเบิ่งยากเด้อันนี้ บ่ค่อยมีครับนี่ รูปพระศิวะครับ พระศิวะ โอ้ แสงไหม พระศิวะขี่งัวครับพี่น้องนี่ หาเบิ่งยากครับ บ่มีเลย ซื้อใส่เนี่ย บ่ค่อยเห็นนี่ พระศิวะบรรณาลัย ครับผม ครับผม สั่น ซุ้มประตูสอง แล้วก็ประตูแรก บัดมาขึ้นแรกครับพี่น้อง นี่ ผม ทางเข้าที่แรกเลยครับ นี่ประตูแรก ปราสาทหลังแรกครับ นี่หลังแรกเลยนี่ สูง หลังแรก ซุ้มประตูซ้ายขวาครับ นี่ โอ้ ใหญ่ครับ นี่หลังนี่ ซ้ายขวา มีห้อง มีห้องเลยครับ หนึ่งห้อง สอง ซื่อกันไปเหมือนเลยครับพี่น้อง พุ้นล่ะประตู เพิ่นสร้างสมัยก่อนนี่ซื่อกันทีรีครับ ประตูนี่ ซื่อกันไปเลย ห้องครับ ซุ้มประตู ซุ้มประตูครับ ซุ้มประตูมองไปกับสิเป็นแม่น้ำ เอ้ย สิเป็นสาครับ ขุดสากัน นี่เราก็มาทัศนศึกษาครับ บ่ได้ต้องไปไกล ว่าเที่ยวใกล้ๆ บ้านนี่ก็ได้ อำเภอเปือยน้อย จังหวัดขอนแก่นครับ ปราสาทเปือยน้อยหรือปราสาทอู่ทอง มีทางขึ้นด้วยครับนี่ ทางขึ้น สอง สาม นี่ครับพี่น้อง รอบ รอบ ย่างรอบปราสาทพี่น้อง รอบปราสาท เดินรอบปราสาทเปือยน้อย รอบ งามเลยนะพี่น้องเนาะ สวยงามเลยทีเดียวเชียว รอบปราสาททุกรอบครับพี่น้อง เอาย่างเบิ่งรอบกำแพงแก้วนี่ ฐานปราสาทนี่ก็สูงครับ งาม งามรอบล้อมครับ นี่ครับ ปราสาทเปือยน้อย ครับผม พี่น้องเบิ่งพุ้นครับผม พี่น้องเบิ่งพุ้น สวยงามทีเดียวเชียว สุดยอดเลยครับ เบิ่งรอบก่อน กำแพงแก้วเด้อ นี่เพิ่นเอิ้นกำแพงแก้ว มีสามหลังครับนี่ หนึ่งหลัง สองหลัง หลังที่สามหลังนี้ครับ สูงจนเทินลงกะจีเนาะ ครับผม โอ้โห พี่น้อง ตอนนี้รอบปราสาทอยู่นะครับ เดินรอบปราสาท นี่ครับผม รอบปราสาท รอบปราสาท รอบปราสาทเปือยน้อย คนกำลังมาครับกำลังหลั่งมา ครับลงหลังมามึงมาชมกันครับ กำลังหลั่งมาพี่น้อง กำลังหลั่งมาคนกำลังมา นี่ครับ กำแพง ไปครับ สวยงามเลยครับพี่น้องสวยงามเลย อย่างรอบครับ รอบเดียวพอ ล้อมรอบปราสาท เอิ้นกำแพงแก้ว ครับเรียบพร้อมแล้วครับ พร้อมแล้ว พร้อมแล้วพร้อมแล้วแล้ว รอบปราสาทแล้วครับพี่น้อง ครับกสิณ ล้อมรอบปราสาทแล้ว ผมก็จะขอจบไลฟ์ก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณหลาย ๆ ที่ติดตามครับ ขอบคุณหลาย ๆ ที่รับฟังชมครับพี่น้อง สวัสดีครับ